สวัสดียามเช้ากับหมู Only Thailand สวัสดีที่เขื่อนลำตะคองนะครับ เช้าวันนี้ก็ลมหนาวมาแล้วนะ หมดฝนไปนี่ลมหนาวมา 100% เลยนะฮะดูฮะให้ดูที่เขื่อนลำตะคองนะ ท้องฟ้าเปิดแล้วนะวันนี้เห็นพระอาทิตย์ได้เต็มดวงแล้วล่ะ ครับผมก็ดูเขานะเราเห็นเขาแล้วนะปกติที่มาทุกๆครั้งอะเราจะมองไม่เห็นเขานะเพราะว่ามันมีเมฆหรือว่าฝนมันปกคลุมภูเขาตรงนั้นนะตอนนี้เราได้เห็นเต็มๆแล้วล่ะครับผมก็วันนี้ก็อีกหนึ่งวันนะเราก็มาดูวิธีของคนหาปลาที่เขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะต้องบอกว่าอากาศวันนี้หนาวแล้วล่ะ เรือเข้ามาในแต่ละลำนะวันนี้นะปลาก็ไม่ได้นะรอดูนะว่าอีกลำหนึ่งที่เข้ามานะฮะจะได้ปลามาหรือเปล่านะ รอลุ้นนะเมื่อกี้ลุงก็ได้มา2ตัว ก็เอสก็ได้มา1ตัวนะวันนี้นะครับผมเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะมีใครเอาปลาเข้ามาในเขื่อนอีกหรือเปล่านะ อีก ในท่าน้ำแห่งนี้นะเดี๋ยวดูกันครับผม ดูเลยครับผมเพื่อนๆ ไป นี่ของ ลุงพรนะก็ได้ไซส์มาแล้วนะครับเพื่อนๆตัวนี้น่าจะมีประมาณ50กิโลไม่ขาดนะ ดูนะ โอ้ใหญ่จริง50กิโล ไม่ขาดนะตัวนี้ โอ้ ของเฮียวีก็ได้1ตัวเนาะ กี่กิโลนะเฮีย15โล ครับอันนี้ก็เป็นปลาเล็กเนาะขายเล็กตาแกขายเล็กนะ ก็ได้มาอยู่นะเอ๊ะแต่กิโลนี่เขาก็ขายกิโลละ40 บาทป่ะ เนาะ ที่เขาไปย่างขายนะ อ๋อนี่ฮะตาเอาปลาเล็กเนาะ ส่วนพ่อบอลก็ได้ไซส์ใหญ่มาแล้วเนาะจะลากเลยไหมพ่อ หรือยังถ้าลากผมช่วย
คนแก่
เอาไหว
แก่เอาเล็กๆไปเถอะ
เอาให้ตาช่วยลากด้วย ลากไหมเนี่ย มาลากก็ลากเนี่ยมาผมช่วยกันมา ลากนะเดี๋ยวลากกันแล้วนะ ลากขึ้นฝั่งไหนพ่อไปฝั่งนู้นดิ
ใกล้มันดอก
อ่ะ
เอาฝั่งไหนดี
ฝั่งนู้นเนี่ยนะฝั่งนี้เป็นหินตรงนู้นนะพ่อ ลากไปนู้นก่อน
ยกอันนี้เขาออกเรื่อง เนี่ยยกอันนี้ออกก็
อ่ะ พ่อเอาดึงลบก่อน
ยากเนี่ยไปลงเนี่ย
เอา
ที่นี่
ไป
โอ้ยไหลใหญ่อยู่นะ
60ได้อยู่ โอ้ อย่าดิ้นอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น
โอ้
ก็ไหนคนแก่มันก็หลายคนมันก็ไหลกันได้
ได้ไซส์แรกเนาะไซส์ใหญ่เนี่ย ของลุงพรนี่ได้ไซส์ใหญ่นี่ประมาณกี่ตัวตั้งแต่เปิดเขื่อนมาเนี่ยถึง20ยังนี่
ไส้ไหนไส้นี่นะ
ใช่
ไม่ถึงได้7 ตัว
7 ตัวใช่ไหมไซส์ใหญ่เนี่ยนะ
เขาปาดไปกินตัวหนึ่ง
อ๋อ
มัน ตามจริงทุกปีที่ได้มาแต่ก่อนๆมิแต่
ฮะ
เอสเปียปลามาชั่ง
เลือกตัวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่10 กว่าโล
โอ้
จะยกไหวนี้สองคนนี่ อ้าว
ไหวไหมลูก
มันต้องดึงปากขึ้นไปข้างบนก่อน เอาเดี๋ยวเอสมาเนี่ยเอสมาเนี่ย น่าจะยกปลาขึ้นรถนะ ไซส์นี้
ตั้งปลากัน
มันลองกิโลมาตั้งปรากฏทางครับ
เอามาให้พ่อ
พอดีเลย ไม่ต้อง
ดูดิ
ปลาไปเขาพ่อนะ
เอากี่กิโลเนี่ย
เกือบจะหาโลอยู่แล้วนะ จับก่อนข้างนี้เกิดข้าง
17หรือเปล่าวะผมว่า
ประมาณ 7 โลแหละ
18 กิโลเอส
8 โล
18 โลเลย18 กิโลนะตัวนี้
ตัวนี้แล้วป่า
ได้
วานนี่ ได้ตอนเย็นไป ลองที
โอ้ตาช่างมันจะพอเนี่ย
ได้บ่อันเดียวเลย
พอไหมตาช่างนั่น
ได้นะ
พอไหมเนี่ยเอส
ประมาณ60 ตั้ง60ได้อยู่
เอาได้อยู่เอาลองดูเอา
ได้อยู่ลองที
ถึงไหมเนี่ยเอสวะ
โยเอา
เอามาชั่งนี่เนี่ย
ต้องเสมอจะตั้งมันเอียงไม่ได้แล้ว ดึงจอ
ไป
เอาลองชั่งดู จะได้รู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะเพื่อนๆ
ดึงไอ้ ดึงให้มันพ้นก่อน ตั้งการหางมันตก ดึง
ดูนะว่าจะอยู่ที่กี่กิโลตัวนี้
เอาไว้ก่อน
ปึ๊ก
บอกว่าหักหางก่อนมึงไว้สั้นหางมันตัวกันว่ะเอาลงมาก่อนเอาลงก่อน
อุ้ย โอ
บอกว่าลงก่อนเหรอ
้
ดึงเลย
กี้ที่ทำไรไปทำไรล่ะ
ยังไม่ถึง50เลย
เอาลงใหม่
นะลองชั่งนะว่าจะกี่กิโลนะเอสถึง60นะน่าจะตะเลิดนะ
ไม่น่า
เราหกสิบเนาะ
ประมาณนี้นะ50กว่า
ไปแล้วตาเหลียวอ่ะลองให้ตาเหลียวยกเนี่ย อ่ะช่างดิเนี่ย
ประคองไว้ก่อนนะ
ประคองนะว่าจะกี่กิโลนะค่อยๆวางนะอ๋อน่าจะเลย60อยู่พ่อโอ้เลย 60ตัวนี้เลย60กิโลนะ
เดี๋ยวดิ้นกิโลก็เสีย โอ้เลย ไม่ได้
เลย60กิโล
เลยเนาะ
เลยพ่อ แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะแต่เลย60กิโลแน่นอน
โซ่
โอ้ <laughs> เอวหักพอดีนะพ่อเนาะ โอ้ ไซส์ใหญ่นะ
เลยเนาะกินเนี่ยเนาะ
เลยพ่อเลย60 กิโลตัวนี้เลย60 กิโล
2 63เนาะ
ผมเห็นมันขึ้นอยู่นานแล้วแต่มันออกมา มัน ตายผมไม่รู้เท่าไหร่แล้วฝาตรงนั้น
อ่าฮะ มาแล้วนะต้องบอกว่าเฮียลิงได้3 ตัววันนี้ก็คุ้มแล้วนะ3 ตัวนะเฮียนะ เมื่อวานได้6 ตัววันนี้ได้3โอ้โห แหมได้ทุกวันทุกวันนี้ก็สบายเลยนะ โอ้ อ้าวว่าไงดวงได้เปล่า อ๋อไม่เคยได้อะไรเนาะ อ๋อ โอเคนะเอาไว้มันโตๆกันนะไปแล้วเฮียก็แบกปลาแล้วนะ ใช่ไหม
ผมใส่ตรงไหนผมก็ติดเนาะ
อันนี้ถ้ากลับว่าได้4 ตัวนะวันนี้อันนี้พอแล้วใช่ไหมนะวันนี้เฮีย
กลับแล้ว
กลับแล้วนะตอนเย็นค่อยมาดูใหม่
ตอนเย็น มีเฮ
อ๋อมีเฮนะ
ตอนเย็นก็ติด
นะ ไอ้นี่ของเฮียนี่ขายกิโลเท่าไหร่เนี่ย
ขายโล80 บาท
โล80 บาทนะเอาถูกกว่าเขาเลยนะเขาไม่ว่าใช่ไหม
โทษเขา ไม่ว่าเราหาเองขาย
เอาอ๋อคือหาเองขายเองนะ โล80 บาทนะ
80 บาท
ไปดูได้นะเพื่อนๆ
ดูได้เลย คนไหนมีเบอร์โทรบอกตามเบอร์โทรนี่มีพิเศษให้ด้วย
<laughs> โทรถาม
นั่นแหละเต็มแหลกเลยเนี่ย
เอาเต็มแหลกนะ
เพราะเมื่อวานได้7แล้วก็อันที่ขายแล้วก็ขาย
นี่ก็ บึกหวายนะ
ครับอันนี้
บึกหวายประมาณ20 กว่ากิโลเนาะ
ครับ20 กิโล
อ๋อเดี๋ยวไปชั่งดูนะ
ปาดหน้าผมติดคงคลัง
ชั่งดูเลยนะว่าหนักเท่าไหร่นะเดี๋ยวไปชั่งกันครับผมนี่คือเขาลงขายนะอันนี้เขาลงขายนะ
โอ้ย ถ้าของผมถ้า 30ผม
อ่ะแบกไปแล้วนะ
ครบ
เห็นก็เห็นอยู่นี่แหละ
เอาพ่อแบกมา
ไปขึ้นไป
แบกไปแล้วนะ
ขังนะ
เนี่ย2,000 กว่าเนาะตัวเนี้ย2,000 กว่าเนี่ย
ปลากดคังนี่กิโลเอ้ยปลาคังกิโลเท่าไหร่เนี่ย
มัน200 กว่า
โลละ200 กว่า
200แต่เราจะเอา250
อ๋อเราโอ้โหปลาคังนี่กิโลแพงกันนะ
ครับแพง
แพงเลยนะ
เราขายตามแผงก็300 กว่า
โอ้
โอ้ยตัวนี้เหม็นเว้ย มีกลิ่นเว้ย
หวานผมไม่ได้มาไง ผมยึดหวานเนี่ย
อ๋อ
จิตอันนี้นี่
ปลาคัง
เนี่ยเราเนี่ยที่2 ขวด
แพงอ่ะเดี๋ยวชั่งกิโลนะ
พูดมันจมไหมล่ะ
คุณจม
โอ้ยผมก็ดูอยู่แต่ว่ามันไม่เห็นเนาะก็วิ่งดูให้อยู่10อะไรตัวอ๋อ
ดูตัวนี้นะ ดูหวานนะกิโล
22 23อ่ะ
22 24ใช่ป่ะ24ป่ะ แต่ถึงไหม เกือบ24อ่ะ
24 เป๊ะ
24นะ เอาเราดูปลาคังนะต้องบอกว่าปลาคังนี่กิโลละ 200
12 โล
ใครเต้นห้องเลย
เฮ้ยพ่อ
กดครั้งเนี่ย
กิโลละ200เลยเหรอ
ครับ 200 กว่า
โล 200 ไข่ไหมนี่
200 กว่าเลยเหรอ
รักใครไม่รู้
12
11กว่า
เกือบ2เอานอนดีๆจะได้ถ่ายรูปมัน
อ๋อไอ้นี้ปลาคังนะต้องบอกว่ากิโล200เลยนะ
200 โล
เฉพาะส่งแผงไงแม่ส่งแผงนะ
ถ้าขายเองก็300 กว่าบาท
โอ้ปลาคังนี่แพงขนาดนั้นเลยเหรอ
แพงครับแพง โอ้กิโล
กิโลใหญ่
โอ้ปลาคังกิโลแพงนะต้องบอกว่าเขาลงขายนะ11
11นี่เท่าไหร่
กิโลครึ่งนะ
2 โลเนาะ
ดูกันยาวๆนะ นะ
หนักจริงๆไอ้ตัวเล็กๆ
เอาพ่อยกไหม เดี๋ยวถ่ายนะจะขึ้นปกเอายกเลยนะ
ขึ้นปก
ขึ้นปก <laughs>
อุ้ย เด็กตะลิง
จับหางมันแบดีๆดิจะรู้ โอ้ยจะไปค้นหางไหมมันจะได้แบออกมานี่เดี๋ยวก่อนภาพไม่สวยหรอก
ภาพใช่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 
ผมนักจัดภาพอยู่แล้ว
นะ
นี่
ครับมาดูนะวันนี้พ่อได้ปลาคังใช่ไหม
ปลาคังครับปลากดคังครับปลากดคังครับ
ไอ้นี่เขาเรียกปลากดคังหรือปลาคัง
ปลากดคังครับ
ทางขวากดทาง
อืม
ปลากดคังครับ
ภาษาเขมรเรียกไตรครั้ง
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพ่อนะอีกหนึ่งสอง โอเคไอ้นี่ปลาคังกิโลเท่าไหร่ที่พ่อที่ไปส่งเขาเนี่ย
ยังเช็คดูนี่เห็นไหมเรียกว่าร้อย280ไอ้เรียกว่าอยู่นะ
อ๋อครับผม
ยังเช็คไอ้เรียกอยู่
อ๋อคือปลาคังนี้เราลงขายเนาะ
ครับลงข่ายครับ
ลงขายนะเพื่อน
เดี๋ยววันเที่ยว
ปลาคัง10 กิโล11 กิโลนะ10 กว่า11 กิโล
10 กว่า11 โลเก็บ12
ไปวันนี้พ่อก็ได้ปลาคังแล้วเนาะหนึ่งตัวไซส์ใหญ่นะไปเดี๋ยวเราไปดูปลาที่หน้าบานกันนะไปพ่อเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปเดี๋ยวไปดูหน้าบานกันนะ ก็ไม่มีอะไรครับก็ฝากติดตามช่อง Only Thailand นะครับแล้วผมจะมาทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆได้รับชมอีกต่อไปเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับเจอกันบาย